เรื่องเด็ดเจ็ดย่านน้ำสนับสนุนโดย Hilux Revo เอ ไอ เอส Super Combo Lava สี่จุดศูนย์ New Pro Crop
ภาพคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่ปรากฏเห็นรถวีลแชร์ขับเคลื่อนตัวได้เอง ทั้งๆที่ไม่มีคนนั่งหน้าเมรุเผาศพ เป็นเรื่องลี้ลับที่สังคมโซเชียลพยายามค้นหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ เพื่อมาหักล้างความเชื่อเรื่องผีสางนะครับ แต่ถึงแม้จะมีคำเฉลยเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ไปแล้ว แต่ก็ยังมีหลายคนเชื่อว่าคำตอบทางวิทยาศาสตร์นั้นยังไม่มีความชัดเจนเพียงพอ และยังคงเชื่อว่าการที่รถวีลแชร์เคลื่อนตัวได้เองนั้น มาจากดวงวิญญาณดวงหนึ่ง ไปติดตามเรื่องลี้ลับนี้ในอีกมุมกันบ้างครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปทำให้หลายคนถึงกับขนหัวลุก เพราะพวกเขาเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้วีลแชร์เคลื่อนที่ได้เองเป็นฝีมือของวิญญาณหญิงสาวคนหนึ่ง
วันนั้นเป็นเช้าวันที่จะเผาน้องสาวอะค่ะ แล้วก็มีการเลี้ยงพระเช้า แล้วก็พวกเราก็นั่งกันอยู่ในศาลา
ภาพนี้ถูกบันทึกได้ที่หน้าศาลาของวัดบึงบัวในเขตลาดกระบัง ซึ่งในวันนี้มีศพหญิงสาวรายหนึ่งจะตั้งฌาปนกิจราวช่วงสาย หลวงตาจันมีกิจนิมนต์ต้องเข้าร่วมพิธีสวดอภิธรรมศพ แต่เนื่องจากช่วงนี้หลวงตาจันป่วยจะไปไหนมาไหนจึงต้องใช้รถวีลแชร์
ใช้ตอนนั้นใช้อยู่คันเนี่ย ตอนนั้นเดินไม่ค่อยไหวไง เดินไกลแล้วมันปวดสะโพก ไปทุกทีอ่ะเวลานั่งไปแล้วมีงานก็เข็นไปทุกทางหนุ่มๆก็ช่วยเข็นไป ไปจอดตรงนั้นอ่ะไม่มีไม่ได้วิ่งไปไหนอ่ะ
แต่ทุกครั้งที่เขียนไปก็ไม่เคยมีเหตุการณ์
ไม่ไม่มีไม่มีวิ่งไปไหนจอดไงอยู่งั้นอ่ะ
ลูกศิษย์ได้เข็นวีลแชร์ไปส่งหลวงตาจันที่ศาลาตั้งศพ หลังจากนั้นวีลแชร์ก็ถูกจอดทิ้งไว้ที่หน้าศาลาพิธีการก็ดำเนินต่อไป แต่ต่อมาไม่นานก็มีคนสังเกตเห็นเรื่องประหลาดเกิดขึ้นที่รถวีลแชร์
น้องชายญาติๆกันนะคะเขา ถ่าย ถ่ายคลิปอันนี้คือก่อนหน้านี้คือเขา รถจะวิ่งไปแล้วรอบนึงซึ่งน้องเขายังไม่ได้ไม่ได้ถ่าย เขาก็เข็นไปไว้ที่เดิมแล้วก็ตอนนี้รถมันก็เลยวิ่งออกไปใหม่ตามที่
ในตอนแรกหลายๆคนก็เฉยๆกับภาพที่เห็นเพราะอาจจะมาจากทางลาดชัน แต่สำหรับคนถ่ายคลิปมีความเชื่อเรื่องผีสางเป็นทุนกล่าวขึ้นลอยๆว่า หากสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำของวิญญาณคนตายที่กำลังจะเผา จงพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้ง
ตอนแรกคือเหตุการณ์แรกคือรถมันมามันไหลลงมาค่ะแต่ว่าไหลเป็นทางตรง พอครั้งที่สองก็คือ คือวัดใจกันนะคะว่าจะมีอะไรอีกไหมเขาก็เลยลองให้มันเกิดขึ้นอีกรอบนึงสักพักมันก็ไปหยุดอยู่ตรงหน้าเมนแล้วก็เลี้ยวกลับมาตรงหน้าเมนแล้วก็มาอยู่ตรงหน้าเมน
ก็เห็นน่ะเห็นนั่งดูรถวิ่งไปเองเราเห็นแล้วเราก็รู้รถเราไม่มีรีโมทหรอกบางคนเขาบอกมีรีโมทเขาก็เถียงกัน
ผู้มาร่วมงานรวมถึงญาติญาติต่างพากันขนลุกและเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของคุณพิมพ์ชนกผู้เสียชีวิตที่จะถูกฌาปนกิจในช่วงบ่ายของวันนี้
บางคนน่ะนะญาติๆกันอะก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเออแบบเหมือนมาลามาลาครั้งสุดท้ายอะไรอย่างประมาณเนี้ยค่ะแต่ถ้าโดยปกติที่อยู่ที่บ้านนะคือเขาก็จะมีรถวีลแชร์ของเขาเหมือนกันก็คือช่วงเย็นๆพี่อาจจะ อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวอะไร ทำดูแลเรียบร้อยแล้วก็คือจะพาออก ในซอยอะค่ะก็คือเป็นเป็นญาติกันทั้งซอยอะพี่ก็จะพาเข็นไปบ้านนู้นบ้านนี้ในซอยอะค่ะ
คุณพิมพ์ชนกวัยสามสิบปีในยามมีชีวิตเธอเป็นคนสดใสจิตใจดีงาม แต่จุดเปลี่ยนก็มาเริ่มขึ้นเมื่อมาตรวจพบว่าเป็นโรคเบาหวาน มิหนำซ้ำโรคร้ายยังทวีความรุนแรงขึ้นจนส่งผลกระทบไปถึงดวงตา จนทำให้ตาทั้งคู่บอดสนิท ชีวิตเริ่มพลิกผันเธอใช้ชีวิตอย่างยากลำบากสุขภาพกายและใจของเธอก็แย่ลงเรื่อยๆสุดท้ายเธอก็ต่อสู้กับโรคนี้ไม่ไหว พอหลังจากศพคนตายถูกเผาไปแล้วญาติญาติหลายคนก็เจอดีและเชื่อว่าวิญญาณของคนตายยังไม่สงบเลยทำให้เชื่ออย่างสนิทใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหน้าศาลาวันนั้นคือการกระทำของวิญญาณคุณพิมพ์ชนก
เห็นน้องชายเล่าให้ฟังเล่าที่หลังนะเล่าวันที่ทำบุญร้อยวันน่ะเขาบอกว่า ช่วงสองอาทิตย์แรกอ่ะ เหมือนกับว่าน้องเขายังอยู่ที่บ้านอ่ะเพราะว่าน้องเขามองไม่เห็นตอนช่วงก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะคือเขามองมองไม่เห็นใช่ไหมเขาเวลาเขาจะช่วยเหลือตัวเองเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาจะเรียกอะไร คำข้างฝาแล้วก็จะผ่านประตูห้องพี่ชายเข้าไปเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำไอ้พี่ชายเขาบอกว่า สองอาทิตย์แรกอ่ะเลาะช่วงกลางคืนอ่ะทุกคืนเลย
ในแง่มุมความเชื่อในเรื่องความเฮี้ยนคงอธิบายได้ยากว่าวิญญาณต้องการจะสื่ออะไร แต่ในเชิงวิทยาศาสตร์น่าจะมีคำตอบที่ชัดเจน ทีมงานจึงเตรียมมาทำการทดสอบโดยการนำวีลแชร์คันเดิมมาทดสอบที่จุดเดิมอีกครั้ง ผลปรากฏว่ารถวีลแชร์ไม่เคลื่อนที่ ซึ่งก็ไม่แปลกครับเพราะวิทยาศาสตร์อธิบายได้ว่าพื้นที่ตรงนั้นอาจไม่ลาดชันและสิ่งเดียวที่จะทำให้วีลแชร์เคลื่อนที่ได้คือแรงลม ซึ่งวันที่เราทดสอบไม่มีลมกรรโชก แต่หากสังเกตดูในคลิปจะเห็นว่ามีลมกรรโชกแรงอยู่ในขณะนั้น
อาจจะเป็นส่วนของ วิทยาศาสตร์ด้วยหรือลี้ลับด้วยก็เป็นได้ค่ะเพราะว่ามีหลายแบบ คนเราคิดไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวหาก่อนอยู่ตรงไหน อันนี้คือที่บรรจุกระดูกของน้องสาวที่เสียชีวิตนะคะ คือบรรจุพร้อมพ่อ พ่อเสียชีวิตไปก่อนประมาณ สามเดือนนะคะ แล้วก็น้องก็มาเสียตามพี่ก็เลย บรรจุรวมกันไว้ที่เนี่ยค่ะ ทำบุญร้อยวันแล้วก็บรรจุเขาที่นี่เลย
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังความตายทั้งเหตุการณ์ในคลิปความเฮี้ยนและเสียงหลอนที่ได้ยินสำหรับญาติญาติมันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลยสักนิดกลับกันการที่ได้ยินได้เห็นมันยิ่งทำให้พวกเขายิ่งหวนคิดถึงวันเก่าๆในตอนที่คุณพิมพ์ชนกยังมีชีวิตอยู่ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องราวที่ครอบครัวยังไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ปรับความเข้าใจกันแต่เธอก็มาด่วนจากไปเสียก่อน
คิดถึงอยู่ทุกวันนึกอยู่ทุกวัน อยากขอโทษ เพราะว่าบางทีมันรู้สึกผิด แต่ไม่อยากบอกใครเพราะว่าตัวเองเป็นคนงี่เง่าเองทุกคนเราผิดเองคนเดียวขนาดตอนเขาตายเรายังไม่ได้อยู่กับเขาเลย
ไม่ว่าจะเป็นเชิงวิทยาศาสตร์หรือไสยศาสตร์ที่พยายามหาคำตอบให้กับวีลแชร์หลอนเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกเชื่อด้านไหนและที่สำคัญเลือกที่จะเชื่ออย่างไรก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนนะครับดูจบแล้วคุณคิดว่าเรื่องนี้ ผีหลอก หรือคนหลอกครับ
ขี้ผึ้งปะหน้าผี พระเจ้าเจ็ดคัมภีร์
พิธีกรรมรีดน้ำจากศพ
เรา
เปิดเผยความลับมนต์เสน่ห์น้ำมันพราย
ใช้ น้ำมันมะพร้าวล้างหน้า ถูเข้ากัน
เรื่องเด็ดเจ็ดย่านน้ำ
แฟนๆรายการเรื่องเด็ดเจ็ดย่านน้ำสามารถติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกวิดีโอของเราได้ตรงนี้ครับ หรือคลิกตรงนี้เพื่อติดตามชมวิดีโออื่นๆ